สวัสดีค่ะจะเล่าประวัติ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ดาวยิงนักฟุตบอลชาวไทย ประวัติเริ่มแรก ชื่อจริงชื่อศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ชื่อเล่นแบงค์ โดยแบงค์เกิดเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พ.ศ. 2545 สำหรับบ้านเกิดของแบงค์ แบงค์ก็เกิดในครอบครัวชาวนาที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สำหรับครอบครัว แบงค์ก็มีคุณแม่ชื่อว่าคุณแม่ธนวดี สารชาติ และคุณพ่อสุรศักดิ์เหมือนตาค่ะ สำหรับด้านพี่น้อง แบงค์มีพี่น้องทั้งหมด 3 คนค่ะ โดยพี่ชายคนโตชื่อว่าสุภโชคสารชาติ สำหรับแบงค์สุภโชคก็เป็นพี่ชายต่างบิดาค่ะ เนื่องจากว่าพ่อของเช็คสุภโชคท่านได้จากไปก่อนค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาแต่งงานใหม่ โดยเช็คสุภโชคก็ใช้นามสกุลของคุณแม่ค่ะ และแบงค์ก็มีน้องชายคนหนึ่งชื่อว่าโชติกะเหมือนตาค่ะ ซึ่งทั้ง3คนก็เป็นนักฟุตบอลที่เล่นให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยสุภโชคจะเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุก ส่วนศุภณัฏฐ์จะเล่นกองหน้า และโชติกะก็จะเล่นตำแหน่งกองหลังค่ะ แบงค์ ศุภณัฏฐ์มีส่วนสูง 173 เซนติเมตร น้ำหนัก 68 กิโลกรัม ประวัติวงการกีฬาฟุตบอลค่ะ ในช่วงวัยเด็ก แบงค์ ศุภณัฏฐ์เห็นพี่ชายเช็คสุภโชคเล่นฟุตบอลก็อยากจะเล่นตามพี่ชายบ้างค่ะ เนื่องจากว่าบ้านอยู่ใกล้กับโรงเรียน พอตกเย็นแบงค์ก็จะมาฝึกกีฬาฟุตบอลทุกวันค่ะ ตอนแรกแบงค์ก็เล่นฟุตบอลด้วยความสนุกสนาน แต่ต่อมาแบงค์ก็ได้พัฒนาฝีเท้า และผันตัวเองเป็นนักฟุตบอลเดินสายแข่งตามรายการต่างจังหวัด และด้วยฟอร์มการเล่นของแบงค์ก็ไปเข้าตาสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็ตัดสินใจดึงแบงค์เข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ในวัย 12 ปี และด้วยพรสวรรค์และการพัฒนาทักษะฝีเท้าในการเป็นตำแหน่งกองหน้าของแบงค์ ซึ่งทำให้แบงค์เป็นดาวยิงที่มีความโดดเด่น และสามารถเข้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่ สำหรับการเล่นสโมสรอาชีพ แบงค์ ศุภณัฏฐ์ก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลสังกัดสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ฤดูกาล 2561 ถึง 2566 ซึ่งแบงค์ ศุภณัฏฐ์ก็มีส่วนช่วยให้สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสามารถคว้าแชมป์ไทยลีก 3 สมัย แชมป์ไทย FA คัพ 1 สมัย แชมป์ไทยลีกคัพ 2 สมัย และไทยลีกแชมเปี้ยนคัพ 1 สมัยค่ะ ในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2562 แบงค์ ศุภณัฏฐ์มีชื่อติด1ใน 60 ผู้เล่นดาวรุ่งน่าจับตามองประจำปี โดยการจัดอันดับของ The Guardian ต่อมาในวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2562 แบงค์ ศุภณัฏฐ์ก็ได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน ในงาน AFF Awards 2019 ต่อมาในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2562 แบงค์ ศุภณัฏฐ์ก็มีชื่อติด1ใน 6 ผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าจับตามองใน AFC Champions League 2019 ในเดือนกันยายน พ.ศ. 2566 แบงค์ ศุภณัฏฐ์ก็ได้ย้ายไปร่วมทีมอัลเฮฟอร์เลเลเฟิร์นซึ่งเป็นแบบยืมตัวหลังจากที่แบงค์ได้ไปร่วมฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นทีมพันธมิตรของลูเวิร์นและมีโอกาสได้ลงทีมอุ่นเครื่องในนามของ OS ลูเวิร์นพบกับเลสเตอร์ หลังจากนั้นคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ได้ประกาศปล่อยตัวให้แบงค์อยู่กับลูเวิร์นเป็นการยืมตัว1ฤดูกาลเพื่อสู้ศึกในลีกเบลเยียม โดยมีการเปิดตัวกับสโมสรอย่างเป็นทางการในวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2566 สำหรับการเล่นให้กับทีมชาติไทย ในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ในปี พ.ศ. 2562 การแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลเอเชียเยาวชน รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี 2020 ในนัดแรก แบงก์ก็ยิงประตูให้กับทีมชาติไทยถึง 4 ประตู ช่วยให้ทีมชาติไทยชนะบรูไนไปได้ด้วยสกอร์ 9-0 ค่ะ ในนัดที่ 2 แบงก์ก็ยิงไปถึง 5 ประตู ช่วยให้ทีมชาติไทยเอาชนะหมู่เกาะเนเธอร์มาเลนาไปได้สกอร์ 21-0 ในปี พ.ศ. 2562 การแข่งขันฟุตบอลเอเชียเยาวชนอายุไม่เกิน 23 ปี รอบคัดเลือกกลุ่ม K นัดที่ 2 แบงค์ยิงประตูได้ 2 ประตู ช่วยให้ทีมชาติไทยชนะทีมบรูไนไปได้สกอร์ 8-0 การแข่งขันกีฬาฟุตบอลในซีเกม 2019 แบงค์ยิงประตูได้ 1 ประตู ช่วยให้ทีมชาติไทยเอาชนะบรูไนไปได้สกอร์ 7-0 ในนัดที่ 3 แบงค์ก็ยิงได้ 1 ประตูและทำ 1 แอสซิสต์ช่วยให้ทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ไปได้สกอร์ 3-0 ในนัดที่ 4 แบงค์ก็ยิงประตูได้ 2 ประตู ช่วยให้ทีมไทยชนะทีมชาติลาวไปได้สกอร์ 2-0 ในนัดสุดท้าย ทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งทีมชาติไทยจะต้องเอาชนะอย่างน้อย 2 ประตู จึงจะการันตีเข้ารอบตัดเชือกค่ะ ซึ่งแบงก์ก็ยิงประตูให้กับทีมชาติไทยขึ้นนำก่อน 2-0 แต่สุดท้ายทีมชาติเวียดนามก็มาตีเสมอได้ 2-2 ค่ะ ทำให้ทีมชาติไทยตกรอบแบ่งกลุ่มใน 4 เกมเป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปี ในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียเยาวชนอายุไม่เกิน 23 ปี 2020 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ การแข่งขันรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม A ในนัดแรก เมื่อวันที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2563 แบงค์ ศุภณัฏฐ์ก็ทำได้ถึง 2 ประตู ช่วยทำให้ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติบาห์เรนไปได้ สกอร์ 5-0 ค่ะ ซึ่งในนัดนี้ แบงค์ ศุภณัฏฐ์ทำสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ในรอบสุดท้ายด้วยวัยเพียง 17 ปี 5 เดือน 6 วันค่ะ ในปีพ.ศ. 2515 แบงค์ ศุภณัฏฐ์ก็ได้ลงเล่นในนามทีมชาติชุดใหญ่ ในรายการแข่งขันกระชับมิตรกับคู่แข่งทาจิกิสถาน รายการฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในปีพ.ศ. 2566 ก็ได้เล่นรายการกระชับมิตรกับประเทศซีเรีย รายการฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกับสิงคโปร์ ในปีพ.ศ. 2567 รายการฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกับเกาหลีใต้และสิงคโปร์ รายการแข่งขันอุ่นเครื่องกับประเทศเวียดนาม รายการฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 กับประเทศฟิลิปปินส์ การแข่งขันรายการฟุตบอลชิงแชมป์แห่งอาเซียน 2024 ในวันที่ 8 ธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นการแข่งขันที่สนามกีฬาของประเทศเวียดนาม เป็นการแข่งกับประเทศติมอร์เลสเต สำหรับในนัดชิงวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2568 โดยทีมชาติไทยแข่งขันกับทีมชาติเวียดนาม ในนัดนี้แบงค์ ศุภณัฏฐ์ไม่ค่อยสบายค่ะ ก็เลยได้เป็นตัวสำรองและลงเล่นในช่วงท้ายของเกม ตอนแรกทีมชาติเวียดนามนำไทยอยู่ 2 ประตูค่ะ ในนาทีที่ 83 ทีมไทยก็ได้ประตูจากศุภณัฏฐ์ เหมือนตามา 1 ประตูค่ะ สรุปผลในนัดนี้ ทีมชาติเวียดนามก็สามารถชนะทีมไทยไปได้ 2-1 ค่ะ ในการแข่งขันวันที่ 5 มกราคม พ.ศ.
2568 ในนัดที่ 2 ซึ่งจัดการแข่งขันที่ประเทศไทย ทีมไทยก็พ่ายกับทีมเวียดนามด้วยสกอร์ 2-3 ค่ะ รวม 2 นัดก็จะเป็นสกอร์ 3-5 ทำให้ทีมชาติเวียดนามคว้าแชมป์อาเซียนคัพ 2024 ค่ะ ซึ่งแฟนๆชาวไทยก็ต่างเสียดายค่ะ และคิดว่าถ้าแบงค์ ศุภณัฏฐ์ไม่ป่วยก็อาจจะทำให้ทีมไทยมีสกอร์ที่ดีกว่านี้ค่ะ และนี่ก็คือประวัติย่อๆของแบงค์ ศุภณัฏฐ์นะคะ ต่อไปก็มาชมผลงานค่ะ